สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดูดวงรายเดือนของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ถึงคิวของคนราศีพิจิกนะคะ คนพิจิกจะเป็นคนที่เกิดอยู่ช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ลัคนาพิจิกนะคะ งั้นเป็นสองกลุ่มนะที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็คือ ราศีพิจิกกับลัคนาพิจิกนะคะ เดือนนี้มาดูว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมั่งนะสำหรับคนพิจิกนะ ดูจากหน้าไพ่แล้วนะ โอ้ไพ่จบเรา เก้า เก้า เก้าดาบ นี่แม่หมอถึงกับติดอ่างเลยทีเดียว เจอไพ่เก้าดาบถึงกับติดอ่างเลยทีเดียวนะคะ เดือนนี้ต้องบอกว่าโดนรุมนะมีเรื่องอะไรมารุมมั่งเนี่ย ความเครียดเข้ารุมนะคะ ความเครียดมีไพ่ความเครียด ไพ่ไมเกรน ไพ่ คิดเยอะขึ้นหลายใบนะคะ นี่นี่นี่เลยนะ เพราะฉะนั้นโดนรุมความเครียดรุมนะคะ เป็นช่วงจิตตก เป็นสถานการณ์ที่มัน มันพูดไม่ออกบอกใครก็ลำบากนะ เดือนกุมภาพันธ์นะเป็นช่วงที่คุณ คุณต้องคิดเยอะ คุณต้องคิดมากนะ เป็นช่วงที่เป็นกังวลแล้วก็คิดวนนะ คิดอยู่ในหัวนั่นแหละ คือบางที ด้วยสถานการณ์จะบอกว่ามันมีเรื่องไม่คิดเยอะก็ไม่ได้ คือมีเรื่องคิดเยอะนั่นแหละ แต่ไอ้ไพ่เก้าดาบนี่คือ นอกจากมีเรื่องให้คิดเยอะแล้ว ตัวคุณเองก็คือคิดไปเป็นดับเบิลน่ะ อ่ะ ไปเกินกว่าเหตุด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยดูเหมือนจะไปกันใหญ่นะ เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของความคิดนะคะ เรื่องของ การจิตตกนะ ในเดือนกุมภาพันธ์น่ะ มันอาจจะมีเรื่องที่มีลักษณะเหมือน มันมีเหตุการณ์คือสามดาบกับแฮงแมนนะ กับเอ่อ แก๊งเนี้ย แก๊งเนี้ยพอมาอยู่ด้วยกันปุ๊บอะ คือถ้าตัวเนี้ยอยู่เดี่ยวๆดี แต่ตัวเนี้ยโดนตัวนี้เหยียบหัวอยู่ ตัวนี้ ตัวนี้คืออะไร อ่า แมจิกเชียนเนี่ย โดนไอ้สามดาบเนี่ยปักหัวอยู่ แล้วสามดาบเนี่ยมีแฮงแมนมาสนับสนุนนะคะ สองคนนี้ก็เลยรุมคนนี้ คนนี้ก็เลย แผลงฤทธิ์ไม่ได้ เพราะฉะนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีเรื่องที่คุณ คุณไม่สามารถแสดงหรือสื่อสารในสิ่งที่คุณคิดได้อะนะ เหมือนน้ำท่วมปาก เหมือนพูดไม่ได้ แสดงความคิดเห็นอย่างที่ต้องการไม่ได้นะคะ มันจะมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจหรือพูดไม่ได้อย่างที่ ที่ใจนึกอะนะ อยากจะพูดแต่พูดไม่ได้ มันมีเหตุที่ทำให้พูดไม่ได้ ได้แต่ต้องทนนะคะ ทนอดและอดทนน่ะ เดือน เดือนนี้นะ ต้องอดทน อ่า อ่ะ ภารกิจการงานในเดือนนี้เป็นไง เป็นช่วงเดือนที่ต้องระวังเรื่องของสามดาบนี่คือเจ้าแห่งความร้อนแรงหัวร้อนนะคะ เพราะต้องระวัง ต้องระวังเรื่องของความหงุดหงิดใจร้อนนะ เพราะอาจจะเป็นชนวนซึ่งนำมาซึ่งความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ มีไพ่หัวร้อนเกิดขึ้น ชาริออตนี่ก็ ใช่ย้อยนะ นี่ ใช่ย้อยนะ อัศวินศึกคนนี้หัวร้อนนะคะ ยิ่งมีสามดาบมาอีกนี่ เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของความหงุดหงิด ใจ ใจต้องร่มๆนะ เดือนนี้น่ะนะคะ อัน ชาวพิจิกต้องบอกว่า ต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำนะ นะ อย่าเพิ่งเอา หางพิษมาฉกคนนั้นคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นระวังด้วยว่ามันจะเป็นสาเหตุที่ อาจจะเกิดเรื่องชวนทะเลาะแล้วก็นำเรื่องกลุ้มใจมาให้เรานะคะ เออ แฮงแมนกับสามดาบ มันบอกว่ามันเป็นสถานการณ์แฮงแมนเนี่ยคือ คือมัน มันติดอ่ะ มันไปต่อไม่ได้ แล้วสามดาบนี่ก็ขัดกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นสถานการณ์ของการติดขัด ไปต่อลำบาก เส้นทางที่จะเดินเนี่ยมันขรุขระนะคะ เดือนกุมภาเนี่ย ทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ทางโรยด้วยตะปูนะ และก็หนามแหลมนะคะ เพราะฉะนั้นเดินจะเดินลำบากนะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงที่อาจจะต้องหยุดพักอะนะ หยุดพักรอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ มันจะมีปัญหา บางอย่างเกิดขึ้นนะ มีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น ที่คุณจะต้องใช้ความ ความพยายามมากเป็นพิเศษ ใช้พลังวัดของคุณมากเป็นพิเศษในการที่จะต้อง ต้องฝ่าไปอะนะคะ มันจะมีอุปสรรคเป็นช่วงเครียดของการงานนะ เครียดของ การดำรงชีวิตนะคะ มันมีปัญหา คือ เออ ปัญหามันอาจจะเกิดจากผู้ชายคนนี้นะ นี่แก๊งนี้เลย คนนี้เป็นคนนำปัญหาที่ ที่คุณไปต่อไม่ได้เนี่ยมาให้นะคะ เป็นผู้ชาย แล้วผู้ชายคนนี้ก็ไม่ใช่ผู้ชายธรรมดานะ คืออาจจะด้วย เป็นคิงอะนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะ วัยเยอะกว่าเรานะ อาวุโสกว่าเรา หรือไม่งั้นก็ เป็นคนที่ อยู่ในสายงานของเรา เป็น เป็นเจ้านาย เป็นคนที่อยู่ในลำดับที่เหนือกว่าเราอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้จะนำปัญหาที่ ทำให้เราไปต่อลำบากมาให้ นำปัญหาที่ทำให้เราปวดหัวมาให้นะ ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะ จับตาดูไว้นะคะ อ่ะ แล้วเสร็จแล้วทีนี้สิ่งที่จะต้องทำก็คือว่า ต้องดูทิศทางลมก่อนนะ เดือนกุมภา เนี่ย ดูทิศทางลมก่อน สงบสงบไว้ก่อน นะคะ อย่าเพิ่งวู่วามทำอะไร รอดูทางลมก่อน อย่าเพิ่งแจวเรือออกฝั่งนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องอดทนรอจังหวะก่อนนะ อย่าเพิ่งผลีผามทำอะไรนะคะ อ่ะ มาดูส่วนที่ดีบ้าง เรื่องอะไรที่ดี นี่ไง เรื่องของเพื่อนของคน คนรู้จักนะคะ ดี ไม่ดีได้ไง ราชินีเหรียญเนี่ยนะคะ เพื่อนพาเฮง ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่เพื่อนพาเฮงนะคะ เป็นช่วงที่คุณต้องเกาะเพื่อนแน่นๆไว้ เกาะคนรู้จักแน่นๆไว้นะคะ คิดอะไรไม่ออกบอกเพี้ยนนะ <laughs> บอกเพี้ยน เพื่อนจะช่วยได้นะคะ เพื่อนจะให้คำแนะนำ จะให้มุมมองที่ดีแก่เราได้นะคะ อาจจะแนะนำทางออกของปัญหาให้ได้นะคะ หรือแม้แต่เรื่องของการเงินนะ เพราะเขาถือเหรียญอยู่เนี่ยนะคะ มีปัญหาเรื่องการเงิน เออ ลอง ลองหาเพื่อนดูสินะคะ โดยเฉพาะเพื่อนที่ ที่สูงศักดิ์ด้วยนะ <laughs> อาจจะเป็น อ่า คนที่อาวุโสกว่า หรือ อ่า มีฐานะที่เหนือกว่าเราอะนะคะ เนี่ยเขาจะช่วยได้นะ ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีนะคะ คนที่คิดหางานเสริมหางานใหม่ช่วงนี้นะ โอ้ก็อย่างที่บอกอะ ดูต้อง ต้องคอยก่อน ดูก่อน อย่าเพิ่งบู่วาม เพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดจะลงทุนทำอะไร ช่วงเดือนกุมภาอย่า อย่าเพิ่งนะคะ อย่าเพิ่ง อยากจะทำกิจการใหม่ อยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ย อย่าเพิ่ง รอก่อนนะ รอก่อน โปรดรอนะคะ ยังไม่ใช่เวลาของเรา ยังไม่ใช่จังหวะของเรา แต่ถ้าใครคิดอยากจะ ก็ฉันอยากจะทำอ่ะ ฉันอยากจะทำงานเสริมงานเพิ่ม อยากจะลงทุน อยากจะทำธุรกิจ อ่ะ ทำได้ แต่ว่าอยู่ในขั้นตอนการเตรียมได้ไหม นี่ แม่หมอขอต่อรอง อยู่ขั้นเตรียมการได้ไหมนะคะ เตรียมการ อาจจะยังไม่ ยังไม่ลงทุนบิ๊กบึ้มนะคะ ก็คือเตรียมไว้ก่อนว่า เออ วางแผนอะ เป็นขั้นตอนของการวางแผนนะคะ ว่าเราอยากจะทำอะไร เราดูวางแผนซิว่าต้องใช้อะไรอะไรยังไงมั่ง ไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากจะมีงานเพิ่มงานเสริมหรือลงทุนอะไร คุณลองหางานนะคะ หรือหาธุรกิจที่มันสร้างจากทักษะที่คุณมีอยู่อะ สร้างจากความรู้ที่คุณมีอยู่แล้ว จากความรู้เดิมอะนะคะ เอามาเนี่ยนะ Magician กับ Hangman เนี่ย เอามาต่อยอดสิ เอามาหามุมมองใหม่ๆของ ของความรู้ที่เรามีอยู่สิ ความชำนาญที่เรามีอยู่สิว่า เราสามารถที่จะสร้าง สร้างเงิน สร้างรายได้ สร้างผลลัพธ์ที่ดีจากสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยได้ยังไงนะคะ เราอาจจะเคยทำงานที่เป็นแบบนี้มา มานะคะ มาตลอดเรา สามสี่ ปี ห้า ปี กี่ปีก็ไม่รู้แหละ ทีนี้ลองเอาสิ่งที่เรามีอยู่ ไปมองมุมอื่นที่ว่า เออ ถ้าเราเอาตัวเนี้ยไปทำทางด้านนี้ ซึ่งเป็นด้านใหม่ๆนะ มันจะทำยังไง มันจะ adapt ออกไปยังไง มันจะประยุกต์ออกไปยังไงนะคะ ไพ่บอกว่ามันจะสามารถไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เอาพรสวรรค์ที่มีอยู่ เอาความรู้ที่มีอยู่ มามองมุมมองใหม่นะ คุณเก่งอะไร คุณถนัดอะไร อ่ะ สำรวจดูซิ แล้วเอามันออกมานะคะ หามุมมองใหม่เพื่อที่จะสร้างเป็นงานเป็นรายได้ใหม่ๆ อ่ะ วางแผนไว้ก่อนนะ นี่ เน้นวางแผนก่อนนะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งขยับทำอะไร วางแผนก่อน กุมภาวางแผนนะคะ อ่ะไปดูการเงินมั่ง โอ้ยการเงินดี นี่ ราชาเหรียญนะคะ การเงินดีเลยแหละนะ ไพ่นี่มาทั้งราชาราชินีนะคะ แล้ว Magician Chariot เหล่านี้คือหาเงินเก่ง หาเงินดีนะเป็นเดือนที่รายได้เข้ามานะมีโชคทางงานการเงิน หาเงินคล่องอะนะ แต่ทำไมมันมีไพ่ปวดหัวทางการเงินนะ นี่ไพ่สับสนอะไรหรือเปล่า คือเงินน่ะเยอะเลยล่ะ มาหลายทางนะคะ แต่มีไพ่ปวดหัวทางการเงินน่ะนะคะ สี่เหรียญ สี่เหรียญนี่คือปวดหัวอยู่นะ ห้าเหรียญนี่ยิ่งไปกันใหญ่นะคะ เก้าดาบเนี่ยโอ้พอแก๊งนี้มาเจอกันนะคะ มันจะมีความเครียดทางการเงิน เรื่องของทรัพย์สินเงินทองอยู่ ปวดหัวเรื่องนี้นะคะ หาเงินเก่งแต่เก็บไม่อยู่ Chariot บอกว่างั้นนะคะ Chariot นี่คือหาเงินเก่งแต่เก็บไม่อยู่ แล้วไอ้ห้าเหรียญมาตอกย้ำ Chariot เข้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะมีรายจ่ายนะคะ รายจ่ายเข้ามาแบบก้อนใหญ่ด้วยนะนะคะ จะเผชิญปัญหาของการเงินอยู่นะคะ มันจะมีรายจ่ายที่คาดไม่ถึงเข้ามานะคะ หรือบางทีจะเป็นรายจ่ายที่มันมันเป็นยืดเยื้อนะ เอ้ย บางคนอาจจะไปผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรไหมนะเนี่ยนะคะ คือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยดีนะคะ ดี เพราะว่ามันเป็นการเสียเงินไปเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงให้เรา เพราะฉะนั้น เออ ไหนๆก็จะเสียเงินแล้ว เอางี้ก็ได้เนี่ย คุณไปผ่อนบ้านผ่อนรถเลยนะ ไหนๆมันก็มีไพ่เสียเงินอยู่แล้วนะคะ ผ่อนบ้านผ่อนรถไปเลยนะ ได้ของเข้ามาด้วยนะคะ ระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการการใช้จ่ายเงินไปเพื่อสุขภาพนะคะ มันมีไพ่ของการเจ็บไข้ไม่สบายเกิดขึ้นด้วย สามดาบเก้าดาบนี่คือเจ็บไข้ไม่สบายนะนะคะ รวมทั้งแฮงแมนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะเสียเงินเพื่อที่จะจ่ายในการดูแลสุขภาพนะคะ เรื่องของการกู้หนี้ยืมสินที่จะมีในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ไม่ว่าเราจะยืมเขาหรือเขายืมเรานะ คุณต้องทำด้วยความรอบคอบนะ มันมีเกณฑ์ที่มันจะมีความเสียหายทางเอกสารสัญญาที่มันเกี่ยวกับการกู้ยืมที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับการเงินการทองนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังเป็นพิเศษด้วยนะ สิ่งที่ต้องระวังเดือนนี้อย่างที่บอกนะ เรื่องของการเจ็บไข้ไม่สบายนะคะ เรื่องของความเครียดนะ ความเครียดไมเกรนนะ แล้วก็การโหมงานหนักนะคะ สองคนนี้คือคนทำงานหนักนะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องของสุขภาพด้วย อาจจะพักผ่อนไม่พออย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพด้วยอย่าทำแต่งานนะ ไม่ใช่ว่าทำแต่งานทำแต่งานเห็นแก่เงินใช่เงินน่ะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตแต่ว่าไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเพราะฉะนั้นเราต้อง balance ชีวิตให้ดีนะคะสุขภาพที่ดีเนี่ยก็ต้องดูแลเนาะเพราะฉะนั้นถ้า เห็นว่ามันมันหนักหนามันเครียดมันอะไรเราก็ต้องรู้จักพักผ่อนหาอะไรมาบำรุงร่างกายมาเสริมมาเติมให้มันสุขภาพดีนะคะเพราะว่าสุขภาพดีจะเป็นต้นทุนที่ดีที่สุดนะ ถ้าสุขภาพไม่ดีแล้วเนี่ยคือมันไปต่อลำบากเลยแหละนะคะเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะด้วยความห่วงใยจากแม่หมอนี่คนช่วงเบญจเพส เบญจเพสยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะต้อง ต้องคำนึงเป็นพิเศษนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะเพราะว่า ตกอยู่ตำแหน่งของไพ่แฮงแมนนะคะ อ่ะน่าจะครบถ้วนบริบูรณ์พูดถึงเรื่องความรักไปยังนะยังความรักยังไม่พูดยังจบไม่ได้แม่หมอยังจบไม่ได้ความรักยังไม่พูดถึงใช่ความรักยังไม่พูดถึงลืม คนโสดนะจ๊ะคนโสดนะจ๊ะถ้ามีใครเข้ามาช่วงเนี้ยโอ้เส้นสายนี้ คือปกติถ้ามันไม่มีใครขี่หัวอยู่เนี่ยแปลว่าโอ้ย วิบวับวิบวับนะจะเจอคนวิบวับวิบวับแต่บังเอิญว่ามันมีสามดาบเสียบหัวอยู่เนี่ยแล้วก็มีห้าเหรียญเนี่ยต่อเนื่องกันขึ้นไปแล้วตัวนี้ก็ กดดันมาอยู่พร้อมไพ่จบที่เป็นเก้าดาบเพราะฉะนั้นคนโสดในเดือนนี้ถ้ามีใครเข้ามานะถ้ามีใครเข้ามา ไอ้ไพ่ตัวนี้คือมีคนเข้ามาถ้ามีใครเข้ามา มันยัง ยังไม่เป็นเป็นน้ำเป็นเนื้ออะไรนะ ยังฟันธงอะไรไม่ได้นะยังดูฉาบฉวยอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเทใจให้ใคร นะคะเพราะฉะนั้น ดูไปก่อนนะ ไอ้ที่เข้ามานะยังยัง ยังจับต้องอะไรไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นดูไปก่อนดูไปก่อนใจเย็นๆไว้ นะเดือนนี้ไม่ใช่เดือนของความรักนะคะถึงแม้มันจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์วันแห่งความรักอยู่ในเดือนนี้แต่มันไม่ใช่ ทีของเราไงมันยังไม่ใช่เวลาของคนพิจิกไงนะคะอย่างที่บอกอะ รอไปก่อนรอไปก่อนนะคะความรักก็เหมือนกันต้องรอไปก่อนนะ กุมภาเนี่ยยังไม่ใช่ที่ของเราอ่ะโอเคครบถ้วนแล้วทีนี้สบายใจ จบได้แล้วทีนี้อ่ะขอบคุณมากนะคะที่แวะเวียนเข้ามาดูคลิปมาให้กำลังใจกันมากดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะคนที่ Subscribe ก็เป็นแฟนๆกัน แม่หมอทำคลิปมาปีจะสองปีแล้วเนาะนะคะต้องขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันด้วยดีเสมอมานะคะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะอย่าลืม Subscribe ไว้ด้วยนะคะเผื่อว่าเดือนหน้าเดือนถัดไปถัดไปนู้นอยากจะฟังอีกจะได้หากันเจอเนาะมีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะได้อัปเดตกันได้นะคะกราบเบญจางคประดิษฐ์ล่วงหน้านี่ อ่ะเจอกันอีกทีเดือนหน้านะคะเดือนนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ